แม่เมย์จีระนันท์อดีตนักร้องดังยุค 90 ประกาศตามหาลูก ยอมรับทะเลาะกัน ลูกเขียนจดหมายลาก่อนหนีออกจากบ้านทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อยเมื่อคุณแม่ของเมย์จีระนันท์กิจประสาน อดีตนักร้องดังยุค 90 ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ประกาศตามหาลูกสาวระบุว่า คุณแม่มีเรื่องขอความช่วยเหลือทุกๆท่าน ตอนนี้น้องเมย์จีระนันท์กิจประสาน อดีตนักร้องยุค 90 เพลงเทียนไข คนเดียวไม่เหงาเท่า 3 คน ได้ขับรถฮอนด้าแจ๊สสีขาวออกจากบ้านไป ตั้งแต่เวลา 3:05 น.หมายเลขทะเบียนรถยนต์ 4 กไก่นหนู 2708 ของเช้าวันที่ 18 มิถุนายน จนขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ พิกัดสุดท้ายจากกล้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือบริเวณอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.หากใครพบเห็นหรือสามารถติดต่อได้ กรุณาแจ้งกลับมายังคุณแม่ด่วนนะคะ คุณแม่เป็นห่วงและเครียดมากๆ น้องเมย์ใส่เสื้อสีขาวกางเกงช้างออกไปค่ะ ล่าสุดทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนได้ต่อสายตรงไปหาคุณแม่ของน้องเมย์ซึ่งก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่า คุณแม่กับเขาทะเลาะกัน แล้วแม่ก็หลับไป ตื่นมาอีกที 6 โมงเช้าก็ไม่เห็นเขาแล้ว เห็นแค่จดหมายทิ้งเอาไว้ เป็นจดหมายที่เขาลา แม่ขอไม่ลงรายละเอียดในจดหมาย ตอนที่เห็นจดหมายตอนแรกแม่ก็ตกใจ และรีบขับรถออกไปแจ้งความที่สน.โชคชัยทันที เมย์เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นมานานประมาณครึ่งปี เวลาที่แม่พูดอะไรออกไป เป็นคำที่ไม่มีอะไรเลย คงจะไปทำให้เขาดิ่ง และยังมีปัญหาภายในครอบครัว เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ช่วงที่มีข่าวไซยาไนด์เขามาสารภาพว่าเขาได้สั่งซื้อ แต่มันสั่งไม่ได้ และเขายังสั่งพวกเตาอั้งโล่มา ก่อนหน้านี้เขาบอกอยากจะขับรถลงน้ำ แม่ก็กลัวเรื่องนี้ เพราะตั้งแต่ป่วยเขาหนีออกจากบ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่2และทุกครั้งก็จะมีการทะเลาะกัน ครั้งแรกที่เขาหนีไปเขาปิดโทรศัพท์ และได้ส่งข้อความมาบอกว่าไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูถึงที่ปลอดภัย ถ้าหนูสบายใจแล้วหนูจะกลับ แต่ครั้งนี้เขาปิดโทรศัพท์หมดเลย และไม่ได้เอาอะไรออกไปด้วยนอกจากโทรศัพท์กับกระเป๋า เขาทำอะไรจัดแจงไว้ให้แม่หมดทุกอย่าง เขาบอกเป็นข้อๆว่าทำอะไรไว้ให้แม่บ้าง แม่จึงกลัวว่าเขาจะทำอย่างที่เขาบอก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของเมย์จีระนันท์ก็ยังร้องไห้ไลฟ์สดอีกด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ